ไปดูเรื่องของการพัฒนาวงการการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะ ล่าสุดทางด้านศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เดินหน้า พัฒนาครูผู้สอนกลุ่มสาระวิชาภาษาไทยนะคะ โดยรอบนี้เขามีการเชิญครูบุคลากรในการศึกษาผู้บริหารค่ะ และก็หน่วยงานในพื้นที่มารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ในการพัฒนาครูผู้สอนสาระวิชาภาษาไทยชั้นม.1 ค่ะซึ่งก็มีหน่วยงานในพื้นที่ส่งผู้บริหารเข้าร่วมกันอย่างคึกคัก โดยศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นว่าปัจจัยที่จะส่งผลให้เด็กนักเรียน มีทักษะการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารได้นั้นค่ะ หน่วยงานที่ทำหน้าที่จะต้องมีการพัฒนาเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ที่ผู้เรียนมักจะอ่อนในเรื่องของวิชาภาษาไทยทั้งการอ่านฟังแล้วก็พูด ซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้ค่ะจะเป็นการฝึกเรื่องของการเน้นการคิดวิเคราะห์ การฟังการพูดการอ่าน และก็การเขียนตามแนวคิด Active Learning แล้วก็มีการประเมินผลการใช้ภาษาไทยอย่างต่อเนื่องด้วย โดยกลุ่มเป้าหมายของการฝึกอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็มีครูผู้สอนวิชาภาษาไทย ชั้นตั้งแต่ประถม 1 ในสังกัดของสปท.ค่ะจำนวนทั้งสิ้น 1,200 คนจะแบ่งออกเป็น 3 รุ่นที่จะต้องฝึกอบรมนะคะ ในแต่ละรุ่นก็จะมีครูในพื้นที่ค่ะมาเข้ารับการฝึกอบรมนะคะ เพื่อกลับไปพัฒนาทักษะการสอนในรายวิชาภาษาไทยต่อไปด้วย มีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ปัญหาเรื่องการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ก็ตามนโยบายรัฐบาลนะครับ รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องการ อ่านเขียนภาษาไทยเป็น นโยบายสำคัญ ที่ให้ความสำคัญเพราะว่าเรื่องภาษาไทยนี้เป็นเรื่อง จำเป็นสำหรับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพราะการอ่านออกเขียนได้เนี่ยสัมพันธ์กับผลสัมฤทธิ์ในวิชาอื่นๆนะครับ อย่างเช่นกรณีอย่างเช่นวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าเด็กอ่านโจทย์แล้วอ่านแล้วไม่เข้าใจก็ทำข้อสอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็สัมพันธ์กับวิชาอื่นๆทำนองเดียวกันครับ เพราะฉะนั้น ภาษาไทยจึงเป็นพื้นฐานของวิชาอื่นๆ ในการที่จะยกระดับผลสัมฤทธิ์เหมือนกัน ภาพรวม ปีที่ผ่านมาก่อนนะครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มแรกก็ ผลการคัดกรองนี่ปรับปรุงจะสูง แต่พอเราแก้ปัญหาไปทดสอบครั้งที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ปัญหาเหล่านั้นก็ลดลงมาจนเหลือน้อยน้อยมากนะครับ แต่ปีนี้ในการทดสอบครั้งแรกเป็นเรื่องปกติที่เด็กขึ้นไปชั้นใหม่ แล้วก็ข้อทดสอบอาจจะยากกว่าเดิม เพราะว่าเป็นระดับชั้นใหม่ เพราะฉะนั้นระดับปรับปรุงนี้เราพบนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมาจากปลายปีที่แล้ว แต่เชื่อมั่นว่าหลังจากที่เรา ได้ใส่กระบวนการโดยการพัฒนาครู ระดับชั้นป.1 เนี่ย 100% ซึ่งเป็นฐานแรกเลย ก็ผลการคัดกรองครั้งที่2ที่3ที่4ที่ตามมาก็จะต้องลดลงแล้วก็ให้ลดลงมากที่เหลือน้อยที่สุดระดับปรับปรุงเหลือน้อยที่สุดนะครับ